สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับวิตมอรส์นะครับวิตามินวอเตอร์นะครับตัวนี้เป็น lemonade flavor นะครับสาเหตุที่ซื้อมานะครับเพราะว่านี่เลยนะจ๊ะบรรจุภัณฑ์นะครับมันเป็นบรรจุภัณฑ์ทรงแคปซูลนะครับพยายามดูให้เป็นแคปซูลนะครับเพราะว่าข้างล่างเนี่ยเขาจะทำเป็นแบบเอ๊ะโค้งๆแบบข้างบนไม่ได้นะเพราะถ้าเกิดบางโค้งแบบข้างบนเนี่ยปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือมันจะวางไม่ได้นะจ๊ะเขาเลยต้องตัดนะครับแต่ว่าดูแล้วแบบเฮ้ยเหมือนแคปซูลน่ะชอบบรรจุภัณฑ์นะครับก็เลยซื้อมานะครับและตัวนี้นะครับเขาเขียนว่าเป็นวิตามินซีสูงนะครับวิตามิน B2 B3 B6 แล้วก็คอลลาเจนนำเข้าจากญี่ปุ่น แล้วจะงงๆนะจ๊ะ แสดงว่าวิตามิน C B2 B3 B6 ผลิตที่ไทยใช่ไหม ไม่ผลิตที่ไทยทั้งหมดเลยแหละครับเขาบอกนะครับว่าคอลลาเจนประเทศไทยก็ผลิตนะครับแล้วก็ขายส่งนอกด้วยคือถ้าเกิดคุณจะมองว่าเฮ้ยผลิตภัณฑ์ของฉันนะเฮ้ยมันต้องใช้คอลลาเจนเกรดดีคุณก็เขียนนี่ครับว่าคอลลาเจนไทยเกรดส่งออกเขาบอกนะครับว่าเพี้ยนเป็นคนชาตินิยมนะครับแล้วก็พอเห็นอะไรอ่ะที่ประเทศไทยผลิตได้แล้วก็ส่งออกนอกได้นะครับและที่สำคัญทะลึ่งขายดีด้วยนะครับเพราะดูในรายการทีวีนะครับเฮ้ยเราส่งคอลลาเจนไปขายญี่ปุ่นไปขายยุโรปคอลลาเจนไทยมีเกรดดีแล้วเอาคอลลาเจนจากญี่ปุ่นมาเพื่อนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสินค้าอะไรที่เป็นบางอย่างที่คนไทยผลิตได้แล้วขายได้ดีในต่างประเทศนะครับไม่ต้องเอามันมาเข้ามานะครับให้คนไทยต้องขาดดุลนะครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดเป็นคราวหน้านะครับออกรถใหม่เนาะก็ขอนิดนึงนะครับว่าให้มันเป็นของไทยทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะสร้างอ่ะสิ่งที่เรียกว่าแล้วความมีเกรดความมีคัดคุณก็เลยใช้เลยครับว่าของไทยมาตรฐานส่งออกพอพี่อันบอกเลยนะครับพี่อันใช้แล้วทั้งในประเทศต่างประเทศและของไทยมาตรฐานส่งออกพี่อันบอกเลยถ้าเกิดเราใช้ของไทยมาตรฐานส่งออกนะมันเทียบเท่ากับต่างประเทศนะครับขอบอกไว้ก่อนนะครับ ในฐานะคนเป็นชาตินิยมด้วยนะครับก็ต้องเข้าใจนะของไทยแบบที่ผลิตในประเทศกับของต่างประเทศเนี่ยส่งออกต่างประเทศมันคนละเกรดกันจริงๆนะครับว่าในฐานะที่คนที่ใช้แล้วหลายอย่างด้วยนะครับโอเคครับคราวนี้ก่อนกินมาส่วนประกอบกันนะจ๊ะในนี้นะครับเขียนว่าเป็นเครื่องดื่มผสมวิตามินซีคอลลาเจนและน้ำสมุนไพรรวมนะครับกลิ่นเลมอนเนดนะจ๊ะส่วนประกอบก็มีดังนี้นะครับเป็นน้ำสมุนไพรรวม 7.5% นะครับก็จะเป็นน้ำชะเอมเทศ 2.5 นะครับน้ำดอกคำฝอย 2.5 น้ำเก๊กฮวย 2.5 นะครับ แต่เป็นเลมอนเนดแต่ว่า ขึ้นต้นด้วยชะเอมเทศน้ำดอกคำฝอยแล้วก็เก๊กฮวยครับ 2.5 นะครับและคราวนี้มาดูนะครับคอลลาเจนนะครับเปปไทด์ 0.05% นะครับเห็นไหมครับเอานำเข้าจากญี่ปุ่นนิดเดียวโดยใช้ของไทยผลิตก็ได้นะครับแล้วก็วิตามินซี 0.025% นะครับแล้วก็เกลือบริโภคไม่เสริมไอโอดีนนะครับ 0.01% นะครับแล้วก็สารสกัดจากอะเซโรซาเชอรี่ 0.005% โนอะซิตินนะครับ 0.0015% วิตามิน B2 0.0003% วิตามิน B6 0.0001% นะครับแล้วก็ ใช้วัตถุแทนความหวานแทนน้ำตาลนะครับแค่นี้แหละครับโอเคมาชิมกันเลยนะจ๊ะตัวนี้นะ เขียนว่าเป็นกลิ่นเลมอนเนดนะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับไม่มีส่วนประกอบไหนที่เป็นเลมอนเนดเลยนะจ๊ะแต่ว่าที่เราเจอก็คือชะเอมดอกคำฝอยแล้วก็น้ำ เก๊กฮวยนะครับดังนั้นเนี่ย เขาก็จะใส่กลิ่นไปต่างหากครับแต่ว่าเขาไม่ได้ลงไว้ในนี้เฉยๆนะครับเพราะไม่ได้ลงไว้ว่ากลิ่นเลมอนเนดกี่เปอร์เซ็นต์ด้วยสิมาไม่เป็นไรมาชิมดีกว่านะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะเนี่ยแต่ชอบบรรจุภัณฑ์นะครับเนี่ยแบบดูเท่ดีนี่เปิดมาอย่างเงี้ยดูเท่มากก็ที่เทลงไป เฮ้ยสีสวยนะสีสวยสีสวยกลิ่นก็หอมหอม เฮ้ยกลิ่นหอมเลมอนเนดชัดเจนเลยอ่ะคือถ้าเกิดให้พี่หลับตากินนะครับเฮ้ยกับมีเทมเทศออกมานิดนึงด้วยนะเฮ้ยกลิ่นดีกลิ่นดีนะครับ เลมอนเนดอ่ะชัดเจนมันเป็นเลมอนเนดที่ผสมหลายอย่างอ่ะคือเรารู้เลยว่าถ้าเกิดใครกินเลมอนเนดเนี่ยเราจะรู้นะว่ากินเลมอนเนดล้วนๆกับเลมอนเนดที่มีการผสมเนี่ยมันต่างกันแต่ว่าไม่เจอนะครับที่มันเขียนว่ากลิ่นดอกคำฝอยกับน้ำเก๊กฮวยนะครับไม่เจอนะครับในกลิ่นแต่ว่ามีกลิ่นเรารู้เลยว่ากลิ่นเนี้ยเป็นเลมอนเนดที่ดีอ่อนๆแล้วก็มีการผสมผสานของหลายรสเข้าด้วยกันนะครับโอเคคราวนี้ชิมรสชาติ ชอบไม่ได้หวานมากคืออย่างแรกนะครับตัวนี้ไม่หวานมากแล้วก็แบบโอเคนะ ไม่ได้เปรี้ยวมากด้วยคือตอนนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเลมอนเนดเนี่ยของฝรั่งนะครับมันก็คือแบบไอ้ ผลไม้ไอ้สีเหลืองอ่ะไอ้ตัวนั้นคือเลมอนเนดมันก็จะมีทั้งความเปรี้ยวความหวานครับที่มัน50-50นะครับมันจะไม่เหมือนกับ มะนาวบ้านเราที่เป็นเขียวล้วนนะครับมะนาวบ้านเราเขียวล้วนเขาเรียกว่าลายนะครับดังนั้นเนี่ย อันนั้นมันจะเปรี้ยวจี๊ดดังนั้นถ้าเกิดใครชอบเปรี้ยวจัดๆไม่ใช่นะครับแต่ก็ใครชอบหวานกับเปรี้ยวที่ลงตัวนะครับแล้วมีหวานอ่อนๆออกมาก็โอเคครับตัวนี้ดี ตรงเนี้ย เนื่องจากพี่อั้นก็ทำน้ำเก๊กฮวยขายนะครับดังนั้นพี่อั้นบอกเลยว่ามันเป็นสีเหลืองของน้ำเก๊กฮวยที่สวยนะครับแต่ว่าเวลากินเข้าไปเนี่ย กินเข้าไปหลายแก้วแล้วเป็นถ้าเกิดกินเปล่าๆโดยไม่รู้อะไรนะบอกว่าเป็นน้ำเลมอนเนดที่อร่อยแต่ พอเราอ่านส่วนประกอบก่อนกินไงเราก็จะพยายามหารสชาตินะครับที่มันเป็นของชะเอมแล้วก็น้ำดอกคำฝอยและน้ำเก๊กฮวยที่อยู่ในนี้นะครับพูดตรงๆเลยไม่เจอแต่ไม่เจอแบบเด่นชัดนะแต่เรารู้ว่าทั้งกลิ่นทั้งรสชาตินี่คือเลมอนเนดที่ดีและก็มีการผสมผสานอะไรหลายๆอย่างเข้าไปดังนั้นเนี่ย คำว่าเลมอนเนดให้ผ่านแต่พอได้อ่านส่วนประกอบไงอ่านส่วนประกอบแล้วปุ๊บเฮ้ยมันต้องมีน้ำชะเอมเทศมีน้ำคำฝอยมีน้ำเก๊กฮวยออกมา ไม่ได้ออกมาเด่นขนาดนั้นครับแต่ว่ามันเป็นการซ่อนรสที่เหมือนกับว่าเฮ้ยเนี่ย ถ้าเกิดรสชาติขนาดเนี้ยไอ้รสที่มันเป็นไอ้สมุนไพรนะมันจะซ่อนอยู่แค่นี้เองไอ้ตรงปลายตรงนี้ที่เหลือ 90% นะครับให้มันจะเป็นกลายเป็นเลมอนเนดกลายเป็นแบบเฮ้ยเป็นการสร้างรสชาติที่ซับซ้อนอ่ะอันนี้ก็คือแบบเฮ้ยเป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างจะสูงนะอันนี้บอกเลยว่าเฮ้ยคุณใช้มาตรฐานที่สูงมากเลยเพราะถ้าเกิดเรากินของต่างประเทศนะต่างประเทศเขาจะไม่ใส่รสเพียวๆเลมอนเนดแน่นอนเขาจะใส่รสชาติที่แบบเฮ้ยอะไรนิดหน่อยเข้าไปว่าเฮ้ยมันมีความแตกต่างก็เป็นความแตกต่างที่ซับซ้อนแล้วก็แบบเฮ้ยมันดูมีคลาสมากกว่าแบบที่เราจะใส่เลมอนเนดแบบธรรมดานะครับโอเคครับถือว่าทำได้ดีนะทำได้ดีกับตัวนี้ครับผมโอเคครับที่ติดตามดูคลิปนี้ไปเป็นเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ